บ่าวนกกกอก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนกกกอกครับทุกท่านครับนะ
จ้า
ตอนนี้อยู่กับบ่าวนกครับ เราจะมาสัมภาษณ์บ่าวนกนะครับนะครับบ่าวนกจะย้าย
อ่า
จากกกอกมาอยู่นี่ไหม
สวัสดีค่ะ
มาไหม
ได้ไงไอ
เข้าสู่ช่องแม่พีกบกนะ
ย้ายบ้านจะมาอยู่นี่ไหมมาอยู่กับลุงไหม
ยาง ง่ายกิยางไอลายไอไอนา
อ๋อกินยางไงมากินยางก็ค่อยมา
ครับ
อ๋อก็ค่อยไปไปมามา
อ่า ไปไปมามาไม่ได้มาอยู่บ่
ใช่
ไม่ได้มาอยู่แต่ว่าก็กลับไปไปมามา
อ๋อไม่ได้มา ไปไปมามาวันวันไหนบ่าวนกมือ
อันค่ำ
อ๋อวันนี้บ่
กลับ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 ไผ
ผู้ใหญ่
อ๋อ
ใหญ่บ่
ผู้ใหญ่นิ่ม
อ๋อไม่นิ่ม
แม่ออฟแม่พ่อออฟแม่ออฟ
มาใครบ้างมาใครบ้าง
สี่สี่คน
มาสี่คน
ครับ
อ๋อมาสี่คนมากับบ่าวนก
อ๋อก็จะกลับไปก็จะกลับไปสี่คน
ครับ
อ๋อไม่มีใครกลับไปด้วยบ่
ครับ
อ๋อไม่มี
อืมแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้
มา
ทางนู้นเป็นไงบ้าง
สบายดี
สบายดี
ครับ
อ่ายอดเป็นยังไงบ้าง
ตอกขึ้น
อ่า
โอเค อย่าเมออย่าเมอ
อ่า ดีใจด้วยดีใจด้วยโอ
เออ้ดีครับ
ดีใจกับ
โอ้ยอด
บ่าวนก
บ่าวนกด้วย
ขึ้น
ยอดขึ้น
ก็คือยอดขึ้นนั่นเองนะคะ
อ่ายอดขึ้น
ก็บ่าวนกก็ชี้แจงกันนะครับ ว่าเราจะบ่าวนกจะมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
ครับ
วันธรรมดาก็อยู่กอกวันธรรมดาก็ไปนั่งเล่นอยู่กับพี่หน้าบ้าน
อ่า อ่า
มาทำคลิปกับพวกเรา
เออมา
อยู่หน้าบ้านกัน แล้วก็วันศุกร์เสาร์เราก็มากับพระผู้ใหญ่เหมือนเดิม
อ่า
นะไปอยู่
เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
ใช่อีกหนึ่งเดือนเพราะว่าองค์ปู่ก็ยังอยู่ที่นั่น
อ่า
แล้วถ้าบ่าวนกมานี่แล้วแม่เป็นไงบ้างแม่ แม่เป็นไงบ้างแม่
แม่
แม่คิดถึงไหม
ที่เสียง
ฮะ
อ่า
ไอ้คนอีอียาง
อ๋อ
ยายอ๋อยายคนกรีดยาง
ไม่มีคนกรีดยาง
ครับยายเป็นคนกรีดยางนะซีครับ
อ่าอันนี้คือเบ่าวนกเป็น YouTube พิเศษ หาพิเศษ
ใช่ใช่ไหม
อ่า หาพิเศษ อ่า กลับไปก็กรีดยาง
แล้วตอนนี้
ครับ
อืมเอาแล้วนางเอกไปไหนอะนางเอกอะ
นางเอกนิสิต
เอก
เออ
โอ้ย
อ๋อมาอยู่ใช่ไหม
ไปไหน
ใช่
อ๋
อ๋อเขาจะมาไหมนางเอกน่ะ
อ
ไม่รู้
อ่า ไม่รู้ โอ้ ไม่ได้ติดต่อกันเลยเหรอกับนางเอกน่ะ
ไม่ไม่
นะ
อ้าวอ้าว
ไม่ติดต่อเลยเหรอ อืม
อ่าถามเลยนาทีไม่ไม่รู้ถาม
นางเอกไปไหน
อยู่นู่น
ไม่รู้
อยู่
นู่นอับอับเชชี่
อยู่นู่น ฮะ
กับเชชี่
จากเคซี
อ๋อกับเคที่
อ๋อกับ่เคที่
ครับ
อ๋อ
อยู่ที่นาลุงนะบอก
ครับ
แล้วที่กกอกเป็นไง
นี่
เงียบ
เงียบ
ครับ
เงียบกิ๊บเลย
ครับมีช่องหนึ่งช่องชีชีชาแนล
อ๋อ ที่อยู่เหรอ
ครับ
อ๋อ
กับป้าคำใส
ครับสองคน
อ่า
อ๋
อืม
อ๋อ
อ กับแอดมิน กับตาชาญ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยูทูบเบอร์เขากลับกกอกกันแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เขาไม่ทำงานวันพระใหญ่
อ่า
เขาก็กลับกกอกกันแต่เราก็กลับไปดักรอ
อ่า
พรุ่งนี้เราก็เช้าเราก็เข้าไปหาไปหน้าบ้านลุงเลยนะไปสัมภาษณ์แต่ละคนแต่ละคนเลย
อ่า
นะ
ครับ
พวกเราอยู่กกอกกันอยู่แล้ว แล้วเราก็มาที่ทุกเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ทิ้งลุงหรอก
อ่า
เนาะ แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ มีอะไรในใจจะพูดไหม
ไม่มี
ไม่มี
เออนี่อยู่ที่สิงที่สิงเฟซทุกคน
อ่าอ่า
อ่า
คิดถึงเพื่อนทุกคน
ครับ
คิดอ่ามนุษย์คิดถึงมีคิดมนุษย์ก็พูดแล้วนะครับ ว่ามีความในใจจะพูด ก็คิดถึงเพื่อนทุกคน
อืม
ใครบ้างอ่ะ
อัน
ฮะ
อันอัน
กัปตัน
แม่ต่อย
แม่มาต่อย
หลายคน
หลายคนคิดถึง
อ๋อ
ครับ
เออ
ถ้ากลับไปกกอกนี่คิดถึงอ่าเขาอยู่ที่นี่
ครับ
อ๋อ
เอาก็ถึงถึงก็มาอย่ามาเนาะ
ไม่ไม่มาซื้อที่อยู่ที่ทักแปลงเหรอ
อืม
ไม่
ทำไมอ่ะที่ที่นู้นก็เยอะแล้ว
ครับ
อ๋อที่ในกกอกเลย
นี่ครับนี่มหาเศรษฐีนะครับ บอกไว้ให้นะครับ
อืม
บอกไว้ให้นี่คือมหาเศรษฐีกกอกนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ เห็นอย่างนี้อย่างนี้เถอะครับนะครับ
สวนยางเยอะ
อืม
สวนยางเยอะ
ตัวอย่างเยอะนะครับ แล้วก็ก็บ่าวนกก็จะมาหาลุงอยู่อย่างนี้นะทุกเสาร์อาทิตย์
ครับ
แต่เบานกก็รักลุงรักป้าเหมือนเดิม
รักลุงรักป้าไหม
รอดครับ
รักแค่ไหน
ร้อยเส้น
ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนอะ
รู้เรื่องกับเบื้องราว
ครับเรื่อง
ร้องไห้ทำไม
นะ
ฮะ
ร้องไห้ทำไมเป็นไรร้องไห้ ไม่ต้องร้อง
เอา
อ่า
ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง
อีสิง
คิดถึงไม่ต้อง
อ๋อ
โอ
ร้อง
คิดถึง
้
ไม่ต้องร้องไห้ เราอยู่ด้วยกันนี่แหละเราไม่ทิ้งไปไหนหรอกเข้าใจปะ
เออ
เราก็อยู่ด้วยกันแบบนี้แหละ ไม่ต้องร้องไห้แต่ลุงแกลุงแกก็ไปไปมามาลุงแกก็ไปไปมามาไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเครียดมาก
เออ เอา ความความรู้สึกคือเราอยู่ด้วยกันเนาะบ่าวนกเนาะ
เคยเราเคยอยู่ด้วยกันนะมันเป็นความผูกพันที่เราเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน
อ่า
เราก็อยู่ด้วยกันมาแล้วมันถึงวันหนึ่งมันก็ต้องจากกันนะมันก็ต้องแยกกันแต่ว่าเราก็ยังไปไปมามานะไม่ต้อง
ความความรู้สึก
ความรู้สึกของ
นี้คือบ่าวบ่าวนกอยู่ตึกเนี่ยเหมือนมันมันเข้าใจนะนกเนาะ
คือมันความรู้สึกคือเราเคยอยู่ด้วยกันมานานอ่ะสองปีนะมานกนะ
ครับ
ตั้งแต่ลุงนั่นมาแล้วก็ลุงย้ายมาเนี่ยมันก็เป็นความผูกพันนะคิดถึงช่างพงคิดถึงอ่ากัปตันคิดถึง
ถ้าถ้าบ่าวนกกลับไปตอนเย็นนี่คือร้องไห้เลยนะเนี่ย
ร้องแค่นี้ยังร้องเลย
นี่ก็ยังร้องเลย
ไม่ต้องร้อง เราจะสู้ไปด้วยกันจับมือ เราจะสู้ไปด้วยกัน เราก็อยู่กอกๆด้วยกันไม่ทิ้งไปไหน
อ่า
โอเค
โอเค
จับมือเราก็จะ
อ่าตบมือ
เราก็เที่ยวไปเที่ยวมาหาแบบนี้แหละลูกเอ้ยเราขึ้นฮอดก็
ใช่แล้วเที่ยวไปจะมาหาลุงแบบนี้แหละ
มา
ถึงเราจะอ่า
เรา
มีภาระที่นู่นเราก็
อืม
ทำภาระเราก็ที่นู่นก่อน
แล้วเราก็มา
เราก็ดูแลที่กกอกให้ลุงไปก่อน หน้าบ้านลุงตลาดน้อยลุง
ใช่ เราก็ช่วยกันดูนะบ้านลุงกันไปก่อนนะครับ
แล้วเราก็เที่ยวมา
เราก็ช่วยช่วยกันดู
ใช่ช่วยกันดูแล้วเราก็มา เราก็ไปไปมาๆนี่แหละไม่ต้องร้องไห้ เราก็ไม่ทิ้งกันไปไหน เราก็อยู่ด้วยกันแบบนี้
อย่างน้อยลุงไม่ทิ้ง
นะครับ
ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอนนะครับนี่ครับก็เป็นความรู้สึกของบ่าวนกนะครับอ่าพูดทางน้ำตานะครับ
อ่าช่อง YouTube อ่าช่อง ช่อง YouTube
ก็
อ่าใช่
คิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงลุงคิดถึงป้าคิดถึงเพื่อนๆทุกคนที่เคยอยู่ด้วยกันมาในระยะเวลาปีฝ่าผ่านทุกข์ผ่านโศกกันมาด้วยกันนะครับ อาจจะมีลุกล้มคุกคานกันมา มันคือมันลำบากมาด้วยกันระยะเวลาสองปีที่ลุงอยู่กกอกแล้ววันเนี้ยลุงกลับมาอยู่วังเยี่ยมเนี่ยนะครับบ่าวนกก็ก็ก็รู้สึกเศร้าใจนะครับเศร้าใจแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆนะครับ มัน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 ด้วยสถานการณ์มันบีบบังคับนะ ก็สถานการณ์บีบบังคับอยากให้ให้บ่าวนกเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่ลุงอ่ะแกเป็นแบบเนี้ยลุงแกไม่อยากเป็นหรอกแกก็ไม่อยากมาหรอกแต่ว่า เพื่อเพื่อความสบายใจของแกเนาะ
ครับ
แล้วแกก็ต้องมาย้ายมาตรงนี้ แต่พวกเราก็สามารถไปไปมาๆกันได้ ลุงก็ยังไม่ทิ้งกอกหรอก
อืม
นะครับ แต่ว่าลุงขอมาอยู่ตรงนี้เพื่อความสบายใจทุกของทุกคนของชาวบ้านนะครับ ลุงก็ได้เสียสละทุก ๆ อย่างให้กับอ่าทุกคนแล้วก็ชาวบ้านนะ มันจะได้ไม่เกิดปัญหาประเด็นดราม่ากันต่างๆนานานะครับ ก็ขอบคุณบ่าวนกนะครับ ที่อ่าพูดความรู้สึกดีๆในใจนะครับ คือความผูกพันนะผมเข้าใจแหละ เพื่อนอ่ะอาจจะไม่ใช่พี่น้องกันอาจจะไม่เคยเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแต่เรามาอยู่ด้วยกันสองปีอ่ะมันก็เป็นความผูกพันนะครับ
ใช่เพื่อน
เป็นความผูกพันที่เราเรามีให้กันนะครับ ก็ไม่ต้องคิดมากก็ไม่ต้องดราม่าเราจะสู้ไปด้วยกันโอเคไหมโอเคครับก็ขอบขอบคุณบ่าวนกครับสำหรับคลิปนี้ครับขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ
อ่า
กดติดตามช่องหลานนอกครับ
ขอบคุณทุกท่าน อ่าติดตามช่องอะไรช่องอะไรช่องอะไร
โอ้ เอาบอกเลย
หลานนอกกอก
ช่องอะไร
บ่าว
บ่าวน
บ่าวนกก
นก
กกกกกอกอ่า
กอก ช่วยติดตามด้วยนะคะ
โอเค
เข้าไปติดตามกันด้วยนะ
ติดตาม
คร
ครับ
กด
เป็นกำลังใจ
ับ
ไลค์กดติดตามให้บ่าวนกกกอก
ให้บ่าวนกกอกด้วยนะคะ
ด้วยตอนนี้ตอนนี้ผู้จางเท่าไหร่แล้ว
ด้วยนะคะ
สองหนึ่งสาม
สองสามได้ถึงสามหมื่นโอเค
อ๋อ
อ่าดันดัน
โอ้
อ่
สาม
ดันสามหมื่น
ดันให้
าดัน
แล้ว
ถึงสามหมื่น
ดันดันนะครับ
โอ้
นะคะ
ดีใจด้วย
นะครับ
ครับสวัสดี
ได้เยอะแล้ว
ค่
ครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ
ะ
ครับขอบคุณมากครับ
้
ก็
โอเคครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับ
ก็สำหรับ คลิปนี้นะคะ
TP Skin นะครับผมนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับบ่าวนกก็ยังไม่เสร็จนะพี่ครับก็เป็นความรู้สึกในใจของบ่าวนกนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ชายนะคะเล็กๆคนหนึ่งนะคะเนาะก็ให้ความสำคัญนะคะ
ที่เราคุยกันนะครับ ขอบคุณบ่าวนกนะครับที่อ่ายังยังยังรักลุงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็พูดออกมาพร้อม
จากใจของบ่าวนกนะครับ
สำหรับคลิปนี้
ก็ให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวนกด้วย
เป็นกำลังใจให้บ่าวนกนะคะ
แล้วก็กดติดตามบ่าวนกนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวนก
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เข้าไปดูคลิปให้บ่าวนกด้วยนะครับ FC ช่องบ่าวนกทุกคนแล้วก็ FC ลุงพลป้าแตนทุกคนนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกลึกๆของบ่าวนกที่มีต่อลุงกับป้านะครับ เราอยู่ด้วยกันแบบนี้มานานมันก็เลยเป็นความผูกพันที่พวกเรามีด้วยกันนะครับ FC ของลุงกับป้านะครับ ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวนกเนาะสู้ๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมกับบ่าวนกขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ